สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมา present เกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกค่ะ
ดิฉันนางสาวนริศราสร้อยสุขเลขที่สี่
ดิฉันนางสาวออมสินกาเขื่อนเลขที่ สิบหก ค่ะ
การเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกคือการเคลื่อนที่กลับไปมาซ้ำซ้ำทางเดิมโดยผ่านตำแหน่งสมดุลและมีคาบการเคลื่อนที่คงตัวเช่นการเคลื่อนที่ของวัตถุติดปลายสปริงการสั่นของสายเครื่องดนตรีการแกว่งของลูกตุ้ม ปริมาตรที่ต้องรู้สำหรับเรื่องการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกความถี่ F คือจำ จำนวนรอบของการเคลื่อนที่ในหนึ่งวินาทีหน่วยเป็นเฮิรตซ์การกระจัดคือระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ไปได้โดยนับจากจุดสมดุลคาบ T เวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบหน่วยเป็นวินาที แอมพลิจูดหรือ A คือระยะทางมากที่สุด ที่วัตถุจะสามารถเคลื่อนที่ไปได้โดยนับจากจุดสมดุลเช่น ลืม
สูตรที่ใช้ในการคำนวณนะคะ การกระจัด x เท่ากับ a sin omega t บวกมุมเฟส สอง ความเร็ว v เท่ากับ a omega cos omega t บวกมุมเฟส สาม ความเร่ง a เท่ากับลบโอเมก้ากำลังสองไซน์โอเมก้า t บวกมุมเฟส ต่อไปนะคะ สมการทั่วไป a เท่ากับลบโอเมก้ากำลังสอง x สอง ความเร็วนะคะก็คือ v เท่ากับบวกหรือลบโอเมก้า root a กำลังสองลบ x กำลังสอง มวลติดปลายสปริงหนึ่งความถี่เชิงมุมนะคะจะใช้โอเมก้าเท่ากับ root k ส่วน m สองคาบ t เท่ากับ สองพาย root m ส่วน k สามความถี่ f เท่ากับหนึ่งส่วนพายหนึ่งส่วนสองพายคูณ root k ส่วน m การแกว่งของลูกตุ้มนะคะอย่างง่าย หนึ่ง ความถี่เชิงมุมโอเมก้าเท่ากับ root g ส่วน l สอง คาบ t เท่ากับสองพาย root l ส่วน g สาม ความถี่ f เท่ากับหนึ่งส่วนสองพายคูณ root g ส่วน l ค่ะ อันนี้จะเป็นการทดลองการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกค่ะ โอเคค่ะ
สรุปผลการทดลองนะคะ การเคลื่อนที่ซ้ำๆ มวลสปริงสั่นขึ้นลงอย่างสม่ำเสมอ ระหว่างจุดสูงสุดและจุดต่ำสุด แสดงถึงการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกสมบูรณ์ การเคลื่อนที่ การเคลื่อนที่หรือคาบเป็นการสั่น เป็นการสั่นคงที่ ความสัมพันธ์ของมวลหรือคาบ คาบเพิ่มขึ้นหรือมวลเพิ่มขึ้น จะลดลงเมื่อมวลลดน้อยลง แอมพลิจูดและพลังงาน แอมพลิจูดคงที่ พลังงานสลับไปมาระหว่างพลังงานสับสปริงและพลังงานจลน์ของมวลต่ออย่างต่อเนื่องค่ะ
ตัวอย่างการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกในชีวิตประจำวันนะคะ หนึ่ง. ลูกตุ้มในนาฬิกาโบราณ สอง. การสั่นของโทรศัพท์มือถือ สาม. ชิงช้า สี่. สายกีตาร์และสายดนตรีค่ะ วันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ